ยินดีต้อนรับสู่เนื้อหาแนวข้อสอบสัญชาติเกาหลีค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เนื้อหาข้อที่ สองร้อยเก้าสิบหก สองร้อยเก้าสิบหก 재활용품에 속하는 것에는 어떤 것들이 있습니까? พอยในโจยนั้นจะใส่วงเล็บไว้จำแค่พอยค่ะ ไม่ต้องจำทั้งโจย ทโร 종이류, 병류, 고철류, 의류, 플라스틱류, 음식물이 있습니다. สองร้อยเก้าสิบหก สิ่งของรีไซเคิลมีอะไรบ้าง ตรู กระดาษ ขวด เศษโลหะ เสื้อผ้า พลาสติก และอาหารค่ะ สิ่งของรีไซเคิลมีอะไรบ้าง และทำไมเราควรแยกขยะให้ถูกต้อง เพื่อให้คนตระหนักเรื่องสิ่งแวดล้อม โลก อาร์ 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 จากขยะสู่ของมีค่า พลังของการรีไซเคิล ลองนึกภาพดูนะคะ ทุกวันเราทิ้งของมากมาย ขวดน้ำที่ดื่มหมด กล่องนม กระดาษโน้ต ถุงพลาสติก เสื้อผ้าที่ไม่ใส่แล้ว หรือแม้แต่เศษอาหารที่เหลือจากมื้อกลางวัน สิ่งเหล่านี้ถ้าเรามองเผิวเผิน มันอาจดูเป็นแค่ขยะ แต่จริงๆแล้วบางอย่างในนั้นสามารถกลับมามีชีวิตใหม่ได้อีกครั้ง นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่ารีไซเคิลค่ะ อาร์ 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 แล้วสิ่งของรีไซเคิลมีอะไรบ้าง เราสามารถแบ่งออกเป็น หก กลุ่มหลักๆ คือ หนึ่ง กระดาษ 종이 paper เช่น กล่องกระดาษ หนังสือพิมพ์ กล่องนม กล่องใส่ขนม พวกนี้สามารถนำไปบดใหม่ ทำเป็นกระดาษรีไซเคิล สมุด หรือกล่องใหม่ได้อีกครั้ง แต่ควรระวังกระดาษที่เปื้อนน้ำมันหรืออาหาร อย่างเช่นกล่องพิซซ่า จะรีไซเคิลไม่ได้ สอง ขวด 병 bottle เช่น ขวดแก้ว ขวดพลาสติก ขวดซอส หรือขวดน้ำดื่ม ขวดแก้วสามารถหลอมใหม่ได้ ส่วนขวดพลาสติกถ้าล้างสะอาดและแยกฝาออก ก็จะนำไปผลิตเป็นเส้นใยผ้า หรือขวดใหม่ได้อีก สาม เศษโลหะ คึมศก metal เช่น กระป๋องน้ำอัดลม กระป๋องอาหาร หรือฝาขวด โลหะเป็นวัสดุที่รีไซเคิลได้ดีที่สุด เพราะสามารถหลอมใหม่ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่เสียคุณภาพเลย สี่ เสื้อผ้า 의류 clothes เสื้อผ้าเก่าที่ไม่ใส่แล้ว ถ้ายังสภาพดี สามารถบริจาคได้ ส่วนผ้าที่ขาดหรือเสียหายมากๆ ยังนำไปผลิตเป็นผ้าเช็ดพื้น หรือวัสดุซับน้ำในโรงงานได้อีกด้วย ห้า พลาสติก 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 พลาสติกเป็นขยะที่เราพบมากที่สุดในชีวิตประจำวัน ถ้าแยกให้ดี เช่น ขวด แก้ว ถุง หรือฝา พลาสติกเหล่านี้สามารถนำไปหลอมใหม่ ทำเป็นอุปกรณ์ใช้ในบ้าน เสื้อกันฝน หรือแม้แต่เส้นใยผ้าได้ หก เศษอาหาร 음식물 쓰레기 ฟู้ดเวส เศษอาหารไม่ได้ไร้ค่าเลย สามารถนำไปทำปุ๋ยหมัก หรือนำไปผลิตพลังงานชีวภาพ ไบโอแก๊ส เพื่อใช้เป็นไฟฟ้าได้อีกด้วย ทำไมต้องรีไซเคิล เพราะทุกครั้งที่เราทิ้งขยะโดยไม่แยก มันไม่ได้หายไปไหน มันถูกส่งไปฝังกลบ หรือเผา ซึ่งทำให้เกิดมลพิษ ดินเสื่อม น้ำเสีย และอากาศเป็นพิษ แต่ถ้าเราช่วยกันแยกสิ่งของรีไซเคิลตั้งแต่ในบ้าน ของที่เคยเป็นขยะก็จะกลายเป็นทรัพยากรใหม่ ช่วยลดการตัดต้นไม้ ลดการขุดเหมือง ลดพลังงานในการผลิตของใหม่ และยังช่วยให้โลกของเราสะอาดขึ้นด้วย วิธีง่ายๆ เริ่มได้จากที่บ้าน แยกขยะออกเป็นสี่ถัง ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป ขยะเปียก และขยะอันตราย ล้างขวดและกล่องก่อนทิ้ง เพื่อไม่ให้ปนกับเศษอาหาร เก็บเสื้อผ้าเก่าบริจาค หรือส่งจุดรับรีไซเคิล ลดการใช้ของใช้ครั้งเดียว ทิ้ง อย่างเช่น ถุงพลาสติก หรือแก้วกระดาษ ปิดท้ายด้วยแรงบันดาลใจ ทุกครั้งที่เราหยิบขวดไปใส่ถังรีไซเคิล ทุกครั้งที่เราล้างกล่องนมก่อนทิ้ง คือการช่วยโลกให้สะอาดขึ้นอีกนิด รา ดา รา อาจดูเล็กน้อยในสายตาเรา แต่ถ้าทุกคนทำพร้อมกัน โลกใบนี้จะเปลี่ยนไปจริงๆ เพราะการรีไซเคิลไม่ใช่เรื่องของขยะ แต่มันคือเรื่องของความรับผิดชอบต่ออนาคต สนใจสั่งซื้อ ทักแชทมาสอบถามได้ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำ ทักเพจติวข้อสอบขอสัญชาติเกาหลี หรือ เฟสบุ๊ก หมิวคานพันธ์ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า พร้อมเนื้อหาสาระเกี่ยวกับข้อสอบสัญชาติเกาหลีค่ะ